ชวนทุกคนมาดูกันดีกว่าครับว่า Tesla นั้นทำยังไงให้ตัวเองไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วรถยนต์ของเขานะครับยังเป็นรถยนต์ในฝันของใครหลายๆคน โดยในปัจจุบันนี้นะครับ Tesla ถือว่าเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก แล้วก็เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั้น เขาเป็นบริษัทที่มีการเติบโตมากที่สุดครับ รวมถึงถ้านับเฉพาะรถ EV นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย Tesla ก็มีการส่งออกรถ EV ที่มากที่สุดในโลกอีกด้วย แต่ทุกคนรู้กันไหมว่า Tesla นั้นกลับไม่ต้องเสียค่าโฆษณาให้กับตัวเองเลยนะครับ แล้วเขาใช้วิธีไหนใช้กลยุทธ์ไหน วันนี้ MarketShare จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักบริษัท Tesla กันแบบรวดเร็วก่อนดีกว่า โดยบริษัท Tesla นะครับเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันสาม ที่สหรัฐอเมริกา โดยจุดประสงค์ของเขาก็เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ผลิตรถพลังงานไฟฟ้านั่นเอง โดยผู้ก่อตั้ง สอง คนแรกนั้นนะครับจะเป็นวิศวกรชาวอเมริกัน ซึ่งก็คือคุณมาร์ติน อีเบอร์ฮาร์ดซึ่งเป็น ซี อี โอ คนแรกของทางบริษัท ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับเขามีชื่อว่าคุณมาร์ค ทาเพนนิงนั่นเอง ต่อมาไม่นานนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยได้ไปพบกับคุณอีลอน มัสก์ในงานสัมมนาแห่งหนึ่ง แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างถูกคอ จึงชักชวนให้คุณอีลอน มัสก์เข้ามาเป็นนักลงทุนในบริษัทของตัวเอง แต่ว่าคุณอีลอน มัสก์นั้นนะครับไม่เพียงแต่ว่าเป็นนักลงทุนที่ดีเท่านั้น เพราะว่าเขาเนี่ยมีความคลั่งไคล้แล้วก็จริงจังใน Tesla เป็นอย่างมาก จนท้ายที่สุดนะครับก็มีการปลดคุณมาร์ติน อีเบอร์ฮาร์ดออกจากตำแหน่ง แล้วคุณอีลอน มัสก์ก็เข้ามาบริหารบริษัท Tesla แทน เพื่อแก้ปัญหาทางด้านการเงิน แล้วก็การดำเนินงานในขณะนั้นนั่นเองครับ ส่วนคุณมาร์ค ทาเพนนิงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจลาออกจากบริษัทเช่นกัน หลังจากที่คุณอีลอน มัสก์ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Tesla ครับ ถึงแม้ว่าคุณอีลอน มัสก์นะครับจะไม่ใช่ผู้ที่ก่อตั้งในยุคเริ่มแรกของ Tesla แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่คุณอีลอน มัสก์นั้นทำให้กับ Tesla ก็ทำให้บริษัท Tesla มีความเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วก็เป็นบริษัทที่มียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าอย่างถล่มทลายอย่างทุกวันนี้ครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับทุกคนรู้กันไหมว่าคุณอีลอน มัสก์นั้นไม่เสียค่าโฆษณาเพื่อโปรโมทรถของตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกลยุทธ์ที่คุณอีลอน มัสก์ใช้กันดีกว่าสำหรับกลยุทธ์ที่หนึ่งที่อีลอน มัสก์เลือกใช้นะครับจะเรียกกันว่า silent marketing หรือก็คือการทำให้สินค้าหรือว่า branding ของตัวเองเนี่ยกลายเป็นที่จดจำได้มากยิ่งขึ้นครับ อย่างในเคสของ Tesla นะครับทุกคนรู้กันไหมว่าเขาเนี่ยมีแท่น Supercharger กระจายอยู่ถึง สามพันเจ็ดร้อย แห่งทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าใครนะครับที่ขับรถผ่านแล้วก็เห็นเจ้าแท่น Supercharger เนี่ยก็จะสามารถ remind กลับไปถึง Tesla ได้นั่นเอง ทุกคนก็จะจำได้ว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแน่นอนเลย สำหรับกลยุทธ์ที่สองนะครับก็คือกลยุทธ์ในโลกของโซเชียลมีเดียนั่นเองที่ Tesla เนี่ยมักจะทำอะไรเจ๋งๆ แล้วก็ cool ๆออกมาเพื่อเอาใจสายคอนเทนต์ครับ ยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ของ Tesla นะครับเขาสามารถเล่นเกมผ่านหน้าจอรถยนต์ของตัวเองได้ด้วย แล้วถ้าขยับเข้ามาใกล้ตัวอีกนิดนึงนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถ customize เสียงแตรได้ครับจนในประเทศไทยของเราเนี่ยเคยมีคนนะครับเอาเสียงของน้าค่อมตลกในตำนานของทุกคนเนี่ยไปเป็นเสียงบีบแตรรถอันนี้ก็เคยมีคนทำมาแล้วนะครับ
ไอ้สัส ใช้ได้มาก
ซึ่งคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าถูกใจทั้งเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่ายูทูบเบอร์เป็นอย่างดีเลยครับจนหลายๆคนเนี่ยก็เอาคอนเทนต์อันนั้นนะครับมาเล่าในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งก็เป็นการช่วยโปรโมท Tesla ไปในตัวนั่นเองครับอย่างตัวผมในตอนนี้นะครับก็กำลังโฆษณาให้เขาอยู่ และกลยุทธ์ข้อที่ สาม ที่เขาใช้นะครับจะเรียกกันว่า ซี อี โอ Marketing นั่นเอง ย้อนกลับไปประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ถ้าเราเนี่ยพูดถึงชื่อ Elon Musk เราก็จะนึกถึงคนที่อาจจะดูสติฟั่นเฟือนหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละโปรเจกต์ที่เขานำเสนอนั้นดูมีความเป็นไปได้แบบน้อยมากครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เขาเนี่ยอยากจะไปตั้งอาณานิคมอยู่บนดาวอังคาร หรือว่าการจะเอาสมองของคนไปใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์อีลอน มัสก์ครับผม เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลาย ๆ สิ่งที่เขาเคยพูดเอาไว้ ก็ดูมีความก้าวหน้าขึ้นมานะครับ จนหลาย ๆ คนเนี่ยก็เริ่มที่จะนับถือเขา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงนั่นเอง พอเป็นอย่างนี้นะครับในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเขาอย่าง Twitter ปัจจุบันนี้นะครับมียอด follower มากถึงประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบัญชีด้วยกัน ไม่ว่าเขาจะโพสต์อะไรลงไปนะครับก็มักจะได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง อย่างในกรณีหนึ่งครับเขาเคยโพสต์เรื่อง Dogecoin นะครับวันต่อมาเหรียญ Dogecoin ก็พุ่งขึ้นไปเลยครับผม ซึ่ง Elon Musk เองนะครับก็ไม่พลาดที่จะใช้โอกาสนี้ในการทวิตอัปเดตความก้าวหน้าของบริษัท Tesla นี่นะครับก็ทำให้คนเนี่ยรู้จักบริษัท Tesla มากขึ้นไปอีกครับ ปิดท้ายด้วยเหตุผลเท่ๆของคุณ Elon Musk ในเรื่องของงบโฆษณานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าที่เขาไม่เสียงบในการโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะเขาเนี่ยอยากจะเอาเงินก้อนนั้นไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้ดีที่สุดแทนครับ เพราะเขาเนี่ยเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีจะสามารถขายได้ด้วยตัวของมันเองนั่นเองครับ